ในเวลาที่ผมได้ออกกำลังกายผมรู้สึกแบบว่า อะไรเนี่ยพี่รู้สึก โล่งมันเหนื่อยจังเลยแต่ว่ามันมันสบาย ผมหนึ่ง วัชริกาครับผมตอนนี้อายุสามสิบปีแล้วครับอาชีพ ผู้ใช้แรงงานครับ
เรียกง่ายๆว่า
ทำก่อสร้างครับเป็นกรรมกรครับผม
พี่หนึ่งเป็นกรรมกรได้ยังไง
เมื่อก่อนผมก็เป็นพนักงานโรงงานทีเนี้ยผมไม่อินผมรู้สึกว่ามันเวลามันมีจำกัดเกินไปเพราะว่าผมไม่มีความสุขกับการทำงานโรงงาน
ตอนนั้นเราทำงานกี่โมงเลิกกี่โมง
มันแล้วแล้วแต่โรงงานบางโรงงานก็เจ็ดโมงบางโรงงานก็แปดโมงแล้วก็เลิกงานก็ประมาณห้าโมงหกโมง บางทีมันก็ต้องทำโอเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่ามันมีเวลาน้อยเกินไปผมอยากใช้เวลาที่มันเป็นอิสระมากกว่านี้ครับ <laughs> แล้วก็วันหยุดมันจะเป็นตามรอบของมันนะครับคืออย่างบางคนนะญาติเขาเสียเขากลับบ้านไม่ได้ แล้วก็ไม่ไหว <laughs> ไม่ชอบครับก็เลยไปทำงานเป็นช่างนั่งร้าน ตอนแรกทำอยู่ที่ปราจีนบุรีก่อนแล้วก็ย้ายไปทำที่ชลบุรีครับเราตั้งนั่งร้านเพื่อให้เขาประกอบชิ้นส่วนงานชั่วคราวครับ
แล้วทำไมถึงเลือกงานก่อสร้างงานโรงงานที่ทำอยู่ตอนนั้นเรามองว่ามันให้เวลาน้อยก็จริงแต่ว่า
ในเรื่องค่าตอบแทนใช่ไหมครับ
ใช่หลาย
ค่าตอบแทนมันมั่นคงกว่ามีโบนัสให้แต่ว่ามันถูกเลือกปฏิบัติผมก็เลยไม่ชอบ
ใช่
ก่อนที่ผมจะออกมาทำงานที่ต่างจังหวัดผมก็ทำงานกับพ่อแม่ก่อนค่าแรงตอนแรกๆก็ได้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อวัน
ฟังแรก
ได้มาก็ให้แม่ที่เหลือก็แล้วแต่แม่จัดการ ตอนนั้นผม เรียนอยู่ประมาณม หนึ่ง
ตอนนั้นตอนเด็กทำอะไรตอน
ทำทุกอย่างครับผสมปูนแบกปูนแบกแผ่นพื้นมัดเหล็กอะไรเนี่ย
แต่เรามหนึ่งนะเราแบกไหวเหรอ
ไหวครับ
โอ้ลูกหนึ่งนี่พี่แบกตอนสิบสามได้เหรอ
ได้ครับสี่สิบห้าสิบโลเราแบกได้
กระสอบหนึ่งนี่นะ
อ๋อผมชอบออกกำลังกายมาแต่เด็กอยู่แล้ว
มหนึ่งนะย้ำว่ามหนึ่งสิบสามขวบนะพี่แบกปูนลูกหนึ่งได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ผมกำลังคิดด้วยนะพี่แบบอยู่โรงงานไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้ใช้แรงก็บอก
<laughs> ก็ไม่แน่ใจครับบางบางวันผมพักเที่ยงมาผมก็วิดพื้นวิดพื้นออกกำลังกายสควอตอะไรอยู่
ตั้งแต่อยู่โรงงาน
<laughs> ใช่ครับโหนบันไดอะไรเงี้ยครับผมผมก็ว่ามันต่างจากคนอื่นอยู่ <laughs> ในลักษณะของการทำงานมันก็มีหลายอย่างครับ หลักๆแล้วก็เราต้องตากแดดทั้งวันอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่มีสวัสดิการเหมือนโรงงาน
เหรอทั้งทั้งที่แบบหนักมากเลยนะ
หนักมากครับ หนักมากแต่ว่ามันเหมือนยกภูเขาออกจากอก <laughs> มันเหมือนรู้สึกได้รับความอิสระมากกว่าครับ
ทุกวันนี้พี่แบบได้ใช้แรงทุกวันในการทำงานอย่างเงี้ยแสดงว่าทั้งวันเราไม่มีเรื่องอะไรที่เครียดหรือกดดันอะไรเลยใช่ไหมทุกวันนี้
ที่เครียดก็เรื่องรายได้มันจะไม่คงที่เหมือนที่เราทำงานที่มันมีเงินเดือนเนาะอันนี้มันเป็นทำก็คือได้ไม่ทำก็ไม่ได้ครับ
บางคนทำงานที่หลายคนมองว่าดีกว่าเรา
ใช่ครับ
แต่ว่าอาจจะเครียดมากกว่าเราก็ได้อาจจะความเครียดสะสม
เครียดมากกว่าบางคนอาจจะทุกข์มากกว่าเราด้วย รายได้อาจจะเยอะแต่ว่าเขาเหมือนกับว่าไม่มีเวลาพักผ่อนไม่มีเวลาออกไปเที่ยวหรือทำอะไรที่ตัวเองชอบ ผมเป็นคนที่เวลาเจอเรื่องที่มันทำให้ไม่สบายใจผมจะเก็บเก็บไว้กับตัวเองทำมันทำให้รู้สึกเครียดในเวลาที่ผมได้ออกกำลังกายผมรู้สึกแบบว่า อะไรเนี่ยพี่รู้สึก โล่งมันเหนื่อยจังเลยแต่ว่ามันมันสบาย
ทำไมอยู่ดีเรามาทำคลิปได้
เมื่อก่อนที่ผมตอนนั้นเป็นทำงานที่ปราจีนบุรีผมก็ทำเล่นแก้เหงาครับเล่นคลายเครียดไป ตอนแรกๆผมก็ทำคลิปเต้นใต้ต้นไม้ก่อนในป่าด้วยด้วยความที่บุคลิกที่ผมชอบออกกำลังกายแล้วไม่เหมือนเพื่อนอ่ะเหมือนกับว่าไม่ไม่ค่อยเข้ากับเพื่อนได้เนาะ
เรื่องอะไร อ่าอ่า คนอื่นถ้าว่างก็จะแบบกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
กินเหล้ามากินเหล้ากินยาร้องเพลงกันตั้งวงใช่ไหมของผมจะออกกำลังกายผมจะเต้นโชว์แบบว่าโชว์
อ่าอ่า
body โชว์ six pack
จนแบบ
ก็ผมก็ยังไม่ค้นพบตัวเองหรอกแต่ว่าที่เนี้ยผมมาเจอแฟนเขาเนี่ยเขาเลยทำมาเรื่อยๆทำทำเป็นคลิปคอนเทนต์ออกกำลังกายเรื่อยมา challenge อะไรบ้างครับ
หนักๆที่สุดที่เคยเจอคือ challenge เรื่องอะไรบ้าง
ผมชอบวิดพื้นอย่างน้องเขาขอให้ผมใช้ขนตาวิดพื้นบ้างอะไรเงี้ย
<laughs> ขนตาพื้น
อ่าวิดวิดพื้นโดยไม่ใช้มืออะไรเงี้ย หรือหนักหนักสุดนะพี่ก็
ขนตา
วิดพื้นบนดาวอังคารให้ดูหน่อยอะไรเงี้ย <laughs> มันก็ตลกดีครับ
ที่หนึ่งตอนที่เราแบบได้ทำงานที่เราชอบไปกลับมาเป็นกรรมกรแล้วก็ตอนนี้มันถ้าถ้าว่าจริงๆเป็นกรรมกรที่เป็นมากกว่ากรรมกรที่เราเคยเป็นปกติเราเป็นกรรมกรที่สร้างคอนเทนต์ได้ทำให้เหมือนมีคนยอมรับเราบางคนมองพี่หนึ่งเป็นไอดอลเป็นแบบอย่างเลยนะ
ครับ อ๋อ มันก็รู้สึกดีดีมากเลยครับที่การที่เราทำงานใช้แรงงานเนาะเป็นกรรมกรแล้วมีคนให้ความสนใจในการทำคอนเทนต์ของเราก็คือการออกกำลังกาย ผมขอหนึ่งร้อยครั้ง ผมจะเลิกเหล้า จัดไปครับหนึ่งสองสามสี่เวลาเวลาทำคลิปได้อ่านคอมเมนต์นะผมก็เห็นข้อความของน้องว่าผมผมกลับมาออกกำลังกายเพราะพี่เลยน้ำหนักผมลดเพราะเพราะผมดูพี่เลยบางคนบอกผมเลิกเหล้าเลิกบุหรี่เพราะพี่เลยคือถึงแม้ว่าผมจะทำคลิปไปสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ คลิปแล้วมีคนเลิกเหล้าหรือว่าเลิกบุหรี่ได้สักหนึ่งคนเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วผมก็มีความสุขแล้ว ใจฟูมากเลยเวลาที่ได้เห็นข้อความเหล่านี้คือสิ่งที่เราทำมันสะท้อนกลับมาหาเราว่าเอ้ยสิ่งที่เรามันทำมันถูกต้องแล้วทำต่อไปทำให้ผมมีแรงบันดาลใจในการฟิตร่างกายต่อไป การออกกำลังกายมันก็เหมือนว่าเป็นยารักษาโรคทำให้เรามีภูมิคุ้มกันที่ดีทำให้โรคแทรกซ้อนได้ยากมีน้องๆหลายคนที่เขาอยากทำเหมือนผมก็ดีครับดีเป็นเรื่องที่สร้างสรรค์ดีครับดีกว่าหันหน้าเข้าหาบุหรี่ยาเสพติดหรือว่าการพนัน
แล้วก็ทุกนี้ทุกวันนี้ก็มีความสุขกับชีวิตดีมากอยู่แล้ว
ครับผมก็มีมีงานทำมีความรักก็คือสภาพจิตใจที่ดีมันก็อยู่ในร่างกายที่แข็งแรงนะครับเนาะเราก็ดูแลร่างกายเราให้ดีๆออกกำลังกายดีกว่าเราจะได้แข็งแรง ก็ ผมก็จะออกกำลังกายต่อไปจนกว่าร่างกายผมจะไม่ไหวนั่นแหละครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ซีเรียสกับ เรื่องใครที่จะมอง ยังไงสักเท่าไหร่ครับ
คนข้างนอกจะมองพี่ยังไงพี่ไม่สนใจเรามีความสุขของเราพอแล้ว
ครับ ใช่ครับคือเราทำงานแล้วเราสบายใจแค่นี้ครับ
วันหนึ่งคนยอมรับกรรมกรได้มากขึ้นเพราะเราเราอาจจะเป็นไอดอลของคนที่ทำงานเป็นกรรมกรเหมือนเหมือนกันฉะนั้นทุกคนมีคุณค่าหมด
ทุกคนก็มีคุณค่าในตัวของตัวเองเราก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันเราไม่ดูถูกอาชีพอื่นเราก็จะได้รับเกียรตินั้นมาเหมือนกันครับ